มิตรภาพที่ยั่งยืนเพื่อเยาวชนรากหญ้าฟุตบอลไทย เชิญสาวกทั้งสามสถาบันประกอบด้วย หนึ่ง สถาบันสอนฟุตบอลเยาวชนชั้นนำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วิกตอรี่ยูไนเต็ด สอง นาคประดิษฐ์จูเนียร์ สาม คลองพระอุดม เอฟที เชิญชมและเชียร์ให้กำลังใจลูกหลานรายการ เข้าพรรษาพัฒนาฝีเท้าก้าวสู่ความเป็นเลิศ เปิดเพลงแข้งแสดงฝีเท้า ในวันพฤหัสบดีที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สถาบันสอนฟุตบอลเยาวชนวิกตอรี่ยูไนเต็ดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สนับสนุนการแข่งขันโดยหนังสือพิมพ์เฟสไลน์นิว ถูกต้องตรงจริงไม่จำกัดการ